โอเค วันนี้มีโอกาสดีมากที่น้ำได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์คุณแม่อ้อยนะครับเอ่อคุณแม่อ้อยก็เป็นผู้ปกครองในเอิ่มสังคมกอล์ฟที่หนึ่งแล้วก็ทั้งลูกทั้งสองคนตีกอล์ฟคุณแม่ช่วยอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมว่าเอิ่มใช้เวลายาวแค่ไหนความรู้สึกเป็นยังไง sacrifice ที่คุณแม่ต้อง make ทุกวัน
ก็เนื่องจากว่าลูกชอบเล่นกอล์ฟทั้งคู่นะคะ ทั้งสองคนเล่นมา แปด ปีแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่แม่ต้องทำก็คือแม่ต้องตื่นคนแรกของบ้าน
อืม
เพื่อที่จะต้องมาเตรียมทุกอย่างให้เขา ตอนเล็กๆอ่ะคือเราเตรียมเยอะกว่านี้ แต่ตอนนี้เขาโตขึ้นนะคะ น้องอายุ สิบห้า แล้วก็จะเริ่มแค่ปลุกเขาแล้วก็ให้เขาทำได้ตามเวลาที่เราอยากได้ เราก็จะกำหนดเวลาไว้ว่า อย่างวันเนี้ยเราบอกว่าตีห้าครึ่งเราต้องออกจากโรงแรมนะ หกโมงต้องถึงสนามนะน้องก็จะเริ่มค่อยๆที่จะ
อืม
อ่า วางแผนได้ตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ เนื่องจากว่าน้องเล่นมานานแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะน้องก็จะเริ่มที่จะรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แม่ก็อาจจะเหนื่อยน้อยลง แต่ยังไงก็ได้ตื่นก่อนนอนทีหลังอยู่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่เขาเรียกว่า behind the scenes work คืองานเบื้องหลังคุณแม่ขยันมากได้ยินแล้วว่าต้องเตรียมยังไง preparation เป็นยังไง sacrifice ที่คุณแม่ต้องมีเป็นยังไงบ้างเหมือนที่คุณแม่บอกเลยวันนี้ tee off เจ็ดโมงต้องออกจากบ้านตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่งค่ะ
แล้วเอ่อคุณแม่ช่วยบอกท่านผู้ชมหน่อยได้ไหมว่าถ้าท่านผู้ชมที่บ้านอยากรู้ว่าถ้าจะช่วยเอ่อลูกหรือเอ่อลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงของเขาที่บ้าน ที่จะเริ่มเข้ามาเล่นในกีฬาเนี่ยคุณแม่ช่วยเอ่อ recommend ให้หน่อยได้ไหมหรือ give advice ให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ คือจริงๆอ่ะแม่อ้อยเป็นคนเล่นกอล์ฟไม่เป็นนะคะ คุณพ่อก็เล่นไม่เป็น ว่านหวายเนี่ยอยู่ๆก็มาขอเล่นกอล์ฟ พอเราเข้ามาอยู่ในกีฬากอล์ฟเนี่ยเรารู้เลยว่ากอล์ฟอ่ะให้มากกว่าคำว่ากีฬา กอล์ฟจะสอนเด็กให้รู้จักรับผิดชอบตัวเองสอนให้เขารู้จักบริหารเวลา
อืม อืม
เขาจะต้องแบ่งเรื่องเวลาซ้อมเวลาเรียนเวลาเล่น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันทำให้เขาถูกฝึกในกีฬากอล์ฟค่ะ
อืม อืม
อีกอย่างหนึ่งที่แม่อยากบอกว่ากอล์ฟเนี่ยทำให้เด็กๆได้ฝึกรู้จักความสมหวังกับผิดหวัง
อืม
เพราะคนที่เล่นกอล์ฟเนี่ยจะผิดหวังมากกว่าสมหวังอยู่แล้ว
อืมอืม
ที่หนึ่งมีคนเดียวค่ะ ถ้วยมีหนึ่งใบนะคะ
ใช่
ที่เหลือเนี่ยคือเราต้องมาดูว่าความสำเร็จของคนอื่นเขาทำแบบไหน แล้วมันก็จะทำให้ลูกเราเนี่ยได้ก้าวเดินตามความสำเร็จที่เขาเห็นมาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่อยากบอกว่าถ้าใครยังไม่เคยเข้ามาสัมผัสกอล์ฟนะคะ ไม่ต้องบอกว่าเราเล่นไม่เป็น แม่อ้อยก็เล่นไม่เป็น ถึงวันนี้แม่อ้อยก็เล่นไม่เป็นนะคะ มีหน้าที่เดินดูลูกอย่างเดียวค่ะ
อือฮึ
เสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟอาหาร เตรียมทุกอย่างให้ แล้วก็ไปดูว่าเขาเป็นยังไงในสนามกอล์ฟ เขาใช้ อ่า ประสบการณ์ในสนามกอล์ฟมาทำกับชีวิตประจำวันเขาได้ยังไง อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็ต้องขอขอบเอ่อต้องขอชมป้าอ้อยว่าเอ่อวิธีที่คุณป้าอ้อยเลี้ยงลูกมาเก่งมากแล้ว result ก็โชว์เองเลยแล้วเป็นคนที่พูดเหมือนมีประสบการณ์ของจริงซึ่งเหมือนที่คุณแม่พูดเลยสอนให้ลูกรู้จักมีความรับผิดชอบรู้จักเอ่อเอ่อสมหวังเป็นยังไงผิดหวังเป็นยังไงก็ขอขอบคุณที่คุณแม่ช่วยแชร์อะไรต่ออะไรให้ท่านผู้ชมที่บ้านได้ฟังนะครับแล้วก็
<chuckles> ใช่ค่ะ ยินดีค่ะ
ยินดีที่เห็นว่าคุณแม่มาแข่งแมตช์นี้ด้วยแล้วก็ขอให้เอ่อสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ